สวัสดี
ค่ะ วันนี้จะมาทำอะไรคะ
พบกับช่อง
ใยไหมชวนเล่นเอาไม่ใช่ผิดช่องแหละ
ไม่ใช่
อุ้ยใยไหมแอบกินแป้งอีกแล้วทุกทีเลย วันนี้นะคะ แม่ก็จะให้บัวกับน้องใยไหม
ขี้โกงอ่ะ
หนึ่งสองสาม
อ่า
พี่บัวอะไรเอ่ยเอา
หิว
อ้าว
เป็นหวัดเป็นหวัดหน่อยๆค่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ
เต็มปากเลย
หิว
เต็มปาก
แปลว่าไม่ไหวเลยอ่ะ
เรียนแบบพี่อะอะ มันคืออะไรเอ่ย โอ้ยของโปรดบัว บัวชอบช็อกโกแลต
ไม่ได้มันอันตราย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่อ่านตัวใหญ่หรอ
เออนั่นน่ะสิ แม่ตัดก่อนนะ ที่จริงเขาต้องมีตัวกลิ้งอะเนาะคุณพ่อเนาะ
เราไม่ได้ซื้อไว้
ซึ่งมันจะง่ายแต่ว่า
เราไม่ทันนะเราไม่ได้ซื้อไว้
เราไม่ได้ซื้อไว้ อุ๊ยตายแล้ว ตายแล้วของน้องยายบู
โอเคไปป้าพ่อบ้าง
คุณชาคิดครับ เชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
อ๋อ
พ่อชิมที่โดนโดนไส้มันด้วยนะ อย่าขี้โกงกินแต่แป้งนะ
อีมันน่าเดียวเลยอ่ะ
น่าเกลียดเลย
ให้บ้าง
คือ
หนูให้พ่อกิน
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
อ่ะ
no
เป็นไงคะคุณพ่อของใครอร่อยกว่า
ของบัวอร่อยกว่าครับเอาเข้าจริงๆนะ
อืม
รสชาติ แย่กว่าหน่อยนึง
อี
อันนี้แย่แย่เยอะ นี่แย่กว่านิดนึง ก็ไม่ชอบเลย